สวัสดีครับ จื้อผมนี่บ่มีไผเหมือน ผมชื่อว่าประดิษฐ์เปงเรือนอยู่บ้านหนองแซะซอย5ตำบลห้วยทรายเน้อนายน้องล่าอำเภอสันกำแพงนาบอกย้ำใจน้ำประกาศว่าบะหินน้อยลอยน้ำเขียนข้าวซอยซอใหญ่ ร้อนบ่แม่นตัดพัดเข้าหูไผ่ขอได้อภัยในตัวแห่งข้าขอได้อภัยในตัวแห่งข้าครับวันนี้ผมจะได้นำค่าวหยุด คิดถามธรรม มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ยินได้ฟังกันนะครับฮัลโหลฮัลโหล เสียงโทรศัพท์ พอกดฮับฟังเสียงในสาย ว่าเบอร์คุณนี้โชคดีเหลือหลาย แจ็คฟอร์ดเนอนายว่าได้15,000คือกดหนึ่งเลยสแกนใบ หน้า บอกเลขบัญชีมาฮือพัก คนหายก็มีคนดีก็นัก เชื่อแต่ บ่ได้ เนอนาย หยุดคิดก่อนเนอพี่น้องอาต่างหลายก่อนจะวอดวายเงินหายหมดนาเกียง หากเขา ตัน เงินนั้นนาบ่ เสียง ขอเพียงให้เฮาหยุดคิด ถามลูกถามหลาน วงวานญาติมิตรติดตามข่าวได้ ถึงวัน หยุดตั้งสติไต่ต้องถามอาการ เฮาต้องหูตันถามเหนือถามใต้กสทช.โทรไปถามได้2100นาจำไว้ พ้องโดนหลอกเอาเขาจุหลอกใจ เปิดบัญชีได้ เงินมา โยกย้ายเงินนั้นผ่านเข้ามาหา บัญชีมานาโตดนักบ่น้อย ภัยทำบดี ชีวีสาวซอย เกิดก้อยฮือดีที่ฉัน คนชั่วโกงนามีมาทุกจันทุกรูปแบบหัน นั้นนา หมอดูแหมนั้นนะสำคัญนักงานา หันข่าวตะว่า500,000ตีเสียง อย่างเยาวชนเสียคนมนเมียง เสียเงินทองไปมากนัก จนเกิดโรคเหงา ซึมเศร้าแต่ตักตรอมใจ อยู่หันเนอนาย หยุดคิดก่อนเนอพี่น้องอาต่างหลาย อย่านิ่งอาดูได้ช่วยกันเนอเจ้า หยุดตั้งสติ ตึงหนุ่มตึงเฒ่า เฮาต้องหูตันเขานั้น เล่ห์เหลี่ยมโกงนามีมาทุกจัน หัน ข่าวออกหัน ทีวี มีมาสปะว่า คนมีสี หันท่าบดีโทรไปถามได้ สายด่วนไซเบอร์เบอร์ที่อยู่ไกล เชียงใหม่เฮานาพี่น้อง1441นาปัญหาสอดคล้องพี่น้องบ่ต้องกังวล ถามฮือชั่วไว้อย่าได้ซับมาโซน ปัญหามืดมนปรึกษาเปิ้น ได้ปัญหามืดมน ปรึกษาเปิ้นได้ และนายเฮ้ยสวัสดีครับ